Hengsu is dead.
เฮงซูตายแล้ว
Shihao is not going to like this.
ชีหาคงไม่ชอบแน่เลย
The P R C is going to be furious.
ทางจีนคงจะโกรธจัดแน่ๆ
Your men had better stop.
ลูกน้องของคุณควรจะหยุดได้แล้ว เรียกหน่วยป้องกันฉุกเฉินลงไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ต้องห่วงฉัน
Don't worry about me. Stop Logan.
หยุดโลแกนให้ ได้เขาได้รับวัคซีนของเหลี
He has Lian Xing's vaccine.
ยนซิงแล้ว
You can't let him escape.
คุณไม่ควรปล่อยให้เขาหลบหนีไปได้ เราจะหยุดเขาออกไป
Idiot.
ไอ้ง่างเอ้ย
Yeah, you've been doing such a good job so far.
ใช่ แล้ว คุณทำ หน้าที่ได้ดีมาตลอด
I understand.
ผมเข้าใจแล้ว
Good.
ดีเอาละเรียกหน่วยที่
All right, get Unit one and get out there.
หนึ่งออกมา
I want that chopper.
แล้วผมต้องการคอปเตอร์ลำนั้น ครับท่าน ทักทายผู้ชมก่อนนะ สวัสดีครับพบเกม Syphon Filter สอง ใน part ที่ สิบแปด นะฮะ mission ตอนนี้เราอยู่กับเกฟโลแกน เราได้รับวัคซีนของเหรียญแล้วแต่ว่ามีการแจ้งเตือนนะฮะ แล้วเราติดอยู่ในห้องแลบสังเคราะห์ เป้าหมายตอนนี้ของเราอย่างเดียวครับ คือออกไปให้ถึงระดับถนนให้ได้ แล้วไปเจอกับเทเรซ่าที่รอเราที่จุดนัดพบกับเฮลิคอปเตอร์สตีเวนได้เรียกหน่วยป้องกันเหตุฉุกเฉินเข้ามา หน่วยพวกนี้สวมชุดเกราะทั้งตัวตั้งแต่หัวจดเท้า ตราบใดที่เรายังหาวิธีฆ่ามันไม่ได้ เมื่อเราเห็นมันสิ่งเดียวที่ควรทำก็คือวิ่ง อ่าแล้วสบายใจชี้หาย นี่ไง หัวจดเท้าจริงๆ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ กูคงโง่เปิดละ เปิดไปเอาอะไรสู้ ตรงนี้ผมใช้เวลานานเหมือนกัน จนรู้ว่ายิงไอ้นี่แล้วมันจะระเบิด <laughs> กว่าจะรู้นี่ตายไปไม่รู้กี่สิบรอบ เผลอๆมียี่สิบสามสิบได้ อ่ามีกล่องเอ่ย ตรงนั้นคืออะไรเสื้อเกราะไม่จำเป็นเราเต็ม อ่า เอช เค เก็บเสียง ไปจ้า จะรอช้าอยู่ใหญ่
These guys are wearing full armor.
พวกนี้ใส่เสื้อเกราะตั้งแต่หัวจดเท้า ผมตอบโต้พวกมันไม่ได้ อะไรทำนองนั้นนะฮะ มีอยู่แค่นี้แหละ เราถึงเวลาได้ใช้ช่องลมที่เราสงสัยกันสักที ไปกันเถอะ โชเดะ mission ที่ดูตอนนี้คือไม่มีอย่างอื่นฮะ เพ่นอย่างเดียว หนีล้วนๆ สับตีนแตก ปัญหาคือวิ่งไปทางไหนนี่แหละ วิ่งไปทางไหนไม่ใช่ประเด็น ที่ประเด็นคือขอให้เจอ checkpoint อะ ไม่งั้นแม่งเราวิ่งเหนื่อยมาก ทางนี้ มีใครไหม ตรงนี้ผมโดนยิงหลายรอบมาก เราจะวิ่งสวนมัน เออ มึงไป ไป อู้ ลบ โอ้ เหี้ยดูเลือดผมสิฮะ สภาพยิ่งกว่าล่อแร่ คือเกาะแม่งยิงจนแบบทะลุพังยับหมดแล้ว อยู่ไหนกันเอ่ยพระคุณทั้งหลาย มันอยู่ไหน อยู่ข้างหน้านี้หรือ แล้วตรงนี้ล่ะ มีอะไร มาห้องนี้ อ๋อ มันมีช่องลม เจอทางไปแบบงงๆว่ะ แต่กว่าจะเจอก็ วิ่งหลงอยู่หลายรอบ โดนยิงตายไม่รู้กี่ร้อยครั้ง เวลานี้ต้องใช้ช่องลมฮะ เพราะสู้มันไม่ได้เลย ทำได้แค่วิ่ง เป็นฮับ หนีไปทางช่องลม ไม่ใช่ นี่ล่ะ ห้องศพหงิก
The agency has a lot of bodies here in cold storage.
ในห้องเย็นมี ศพเต็มไปหมดเลย
I'd like to get a list of these toe tags and check them against missing persons.
ผมอยาก ได้รายชื่อ ป้ายติดเท้าเหล่านี้ ว่าตรงกับบุคคลที่สูญหายหรือเปล่า มีบุคคลหนึ่งสูญหายไปเครื่องบินตกและไม่พบศพ ผู้คนหายตัวกันไปตลอดเวลา
People vanish all the time. Keep an eye out.
คอยสังเกตไว้ให้ดี
The agency is mobilized.
พวกนี้มันกำลังระดมพล แล้ว
I'm sure they're out looking for you by now.
ผมแน่ใจว่า เขาคงตามหาคุณเหมือนกัน คุณจะอยู่อีกนาน แค่ไหนเนี่ย
I'm almost out of the lab complex now.
ผมเกือบจะออกจากแลบ ได้แล้ว
Be there soon.
รีบไปเถอะ อ่า checkpoint เจอศพของจีเดอร์นะฮะ เอามาทำอะไรได้ ศพจีเดอร์ กดสำรวจก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ อาจจะเป็นศพเขาเรียกว่านะ ศพทหารหนึ่งในลูกทีมของเราอะไรทำนองนั้นฮะ โอ้โอเจอช่องลมอีกแล้ว เจอช่องลมเราก็ต้องเข้าสิฮะ จะไปยั้งรั้งรอทำไม เช็คซ้ำไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ไม่มีไปละ ฮืบ กลายเป็นหนุ่มช่องลมไปแล้วผมตอนนี้ ไปโลด วิ่งไปแบบไม่เหลียวหลัง เออเออเออโอ้ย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 เฮียเฮียเฮีย แม่งมองเห็นเรา เพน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 ตาดีเหลือเกินนะโอ้ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลย สายตาดีจริงๆเฮ็ดเป็ด เจอทางออก จุ๊บ ว่ากัน มาโผล่ห้องไหนวะเนี่ย คุ้นๆ ดูดิแผนที่มาอยู่มุมนี้เหรอ ทางออกอยู่ด้านล่าง คงต้องหาทางที่มันเชื่อมโยงถึงกัน อ่า อาวุธ อ่าได้ checkpoint และ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วยเฟี้ยว วิ่งวนแล้วตายอยู่หลายรอบฮะ พบว่าทางที่ต้องไปอยู่นี่ เราก็ ยังต้องพึ่งช่องลมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเรามี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อันแน่สวัสดีครับ รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว ผมมีของดี เอาคืนไปดิ พอไหม นัดเดียว เฮ้อ นัดเดียวอยู่ ห้องนี้ เราตัดมาโผล่มุมนี้ใช่ไหม มันจะมีตัวเดินมา มีไหมผมได้ยินเสียงวิ่งอยู่ ได้ยินไหมฮะ เสียงคนวิ่ง วิ่งไหม อ่าไหมแอบอยู่ข้างหลังนี่ ดุ้ม ล่วง เหลือสามเม็ด ปัญหาคือจำนวนกระสุนนี่แหละ มีน้อยเหลือเกิน เช็คแผนที่ดิ เออ ใกล้ทางออกเข้ามาอีกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ใกล้ซะจนสบายใจได้ไป วิ่งไปดูแผนที่ไป เราตอบโต้พวกมันได้แล้ว อันแน่หวัดดีครับ อ้อตรงนี้มีช่องลมไปแล้ว ขอบคุณการระเบิด ทำให้เราเห็นช่องลมที่เราไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำ ไปต่อ เฮ้ย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ กูมั่ว
Teresa,
เทซ่า
reached a dead end here.
ผมไปเจอทางตันแล้ว
Have to go back.
ผมต้องกลับไป
I need you to find me another exit route.
คุณหาทางออก อื่นให้ผมที
Can't do it, Gabe.
ทำไม่ได้เกรฟ นี่เป็นทางออกเดียว
This is the only clear way out. There should be a vent below you.
มันมีช่องระบายอากาศอยู่ด้าน ล่าง
Can you make it?
คุณโดดเข้ามันได้ไหม
Find out.
ทางเดียวที่จะรู้ได้คือต้องลองดู เฮีย เอาจริง เอาจัง ดูความสูงดิ ดูได้ไหมอ่ะไม่เห็นละ อุ้ยยัดแค่ ผมทำไปได้ <laughs> นี่มัน Mission Impossible มีแต่เกรฟเท่านั้นที่ทำได้แบบนี้ เรียกว่าเก่งเกินคุณตายไปหมดแล้ว <laughs> เหลือวี่แววคุณคงไม่นาน <laughs> โอเคไปต่อ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาอีกที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมต้องเปลี่ยนก่อนที่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตรงนี้ยิงเดี๋ยวตายหา ไม่ใช่ใครตายนะเราเนี่ยตาย โอเค เจ็ดสิบเก้า มารอ อ้าวไอ้นั่นตายซะแล้ว ใช่ไหมตรงนี้คือจุดหมายป่ะ ต้องออกไปให้ได้ก่อน แมป อ่าข้างบนนี่เอง ลามิเลส
Ramirez.
ลามิเลส
Damn it, Chance, where the hell are you?
ป้าเอ้ยเชน คุณอยู่ไหนวะ สหายเราตายไปหนึ่ง โอเคไป ได้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เพิ่ม ตรงนี้ผมเองก็ตายหลายรอบเหมือนกันต้องระวังหน้าตัวหลังตัว มาเสือกอีกตัว แล้วมันจะมีจุดต่างๆที่แอบอยู่ตามมุมฮะ ต้องระวัง ยิงแบบว่าต้องเป๊ะ อย่างเช่นคนนี้เอาไป เหลือสามเม็ดนะ ใช้ ใช้อย่างระวัง เหลือสองเม็ดแล้ว ระวังระวังระวัง ถึงปลายทางแล้วเว้ย อีกนิดเดียว เฮ้ย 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 ดีฮะ โอเคเหลือเม็ดเดียวแล้วเว้ย อยู่ทางดีที่ไล่ก่อน ไม่มีแล้วหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวทางนี้
Gabe, I've overridden the elevator security.
เก็บฉัน ข้ามขั้นตอนการล็อกลิฟต์ไปแล้วไฟฟ้าถูกตัดคุณต้องเปิดเองโอเคพอเข้าใจ หมดนะ หมายถึงกระสุนผมมาหมดแล้วนะ <laughs> ไปแล้วไปงัดลิฟต์เอง โอเคมา งัดประตูลิฟต์ ผมเล่นดูเหมือนจะผ่านง่ายนะฮะจริงๆแล้วตายแบบไม่รู้กี่รอบ ตายจนพบวิธีที่แบบว่าเร็วที่สุด เหมือนกับว่าเล่นไปเรียนรู้ไปทำนองนั้น ไต่ลิฟต์ลงมา
I want this place shut down.
ผมต้องการให้ ปิดตายที่นี่ซะ
Do not, I repeat, do not let Logan out of here.
อย่าขอ ย้ำอย่าปล่อยให้โลแกนห นีออกมาได้ถ้าเดชได้รับวัคซีนพลาสมาของเธอจะไร้ประโยชน์สำหรับพวกเรา
Yes, I know.
ใช่ผมรู้
Unit one, where are you?
หน่วยที่หนึ่งคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
Checking the rooftop south of the lab complex.
กำลัง ตรวจสอบดาดฟ้าทางทิศใต้ของแลบครับโลแกนหนีไปแล้ว
Chopper now.
หาคอปเตอร์นั้นให้ เจอเดี๋ยว นี้
We'll find it.
เราจะเจอมันครับผมกำลังไป
Will be stopped, even if I have to do it myself.
เราต้อง หยุดโลแกนให้ได้ถึงแม้ผมจะต้องลงมือด้วยตัวเองก็ตาม อ๋อ หัวร้อนทำลายข้าวของไม่ดีนะเนี่ย พ่อแม่ไม่สอนไหนสุด แสดงความเคารพต่อเกอร์ดุกอ่า mission นี้เรียบร้อยแล้วนะฮะดูเหมือนสั้นแต่ผมเล่นนานเหมือนกันนะกว่าจะผ่านงั้น mission ต่อไปเราไปต่อกันใน part หน้าฮะแล้วเจอกันสำหรับเพื่อนๆที่พอจะมีกำลังนะฮะผมเปิดหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนช่องได้โดยตรงผ่านการโอนผ่านพร้อมเพย์นะฮะมีมากก็ช่วยมากมีน้อยก็ช่วยน้อย คิว อาร์ Code ทางขวาสามารถส่งสลิปผ่าน inbox ผมจะได้ทำการขอบคุณลงไปในคลิปนะฮะใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญนะครับผมมีน้อยก็สอยน้อยมีหลายก็สอยหลายขอบคุณหลายเด้อ